อฟเฟกต์สีส้มๆเหลืองๆเป็นเอฟเฟกต์ไฟแล้วก็มีวงแหวนเหมือนดาบสมอเรือแต่เป็นสีส้ม โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หลุดมาอีกแล้วนะครับทางด้านของ เอฟเฟกต์สกิลมังกรนะครับแล้วก็บวกหัวใจมาด้วยนะครับอันนี้พี่ก็ไม่รู้กับแอดมินเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงโพสต์แบบนั้นนะครับอาจจะเป็นอีเวนต์หัวใจมังกรที่มาพร้อมกับผลมังกร rework ก็เป็นไปได้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องกันเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอไปสุ่มผลปีศาจก่อนแล้วกันนะครับมาเรามาดูซิว่าวันนี้เราจะมีดวงหรือเปล่านะครับเวลาพี่อัดคลิปเนี่ยดวงไม่ค่อยดีเลยนะครับมาลองดูก่อนแล้วกันนะครับปุ๊บเดินมาสุ่มแบบโง่ๆเลยดูซิว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับกด buy ไปเลยปุ๊บโอ้โหได้ผล smoke อีกแล้วเห็นไหมแต่ว่าพอพี่ไม่อัดคลิปนี่โอ้โหได้ผลดงผลแดงผลหลักล้านอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเก็บเลยแล้วกันนะครับไม่รู้เก็บได้หรือเปล่าปุ๊บ โอ้ได้เฉยเลยนะครับเดี๋ยวขอเช็คผลขายก่อนนะว่ามีผลอะไรขายบ้างวันนี้ นะครับผมโอ้โหผลล็อกเก็ตขายทุกวันเลยนะครับทีนี้เราเอ้ยผลพระใครอยากได้ผลพระรีบมาจัดกันได้นะครับ1,200,000นะเหลืออยู่ ชั่วโมง56นาทีนะครับตอนพี่อัดคลิปก็อยู่ประมาณบ่ายหนึ่งเนาะหมดประมาณบ่ายสองบ่ายสามรีบมาจัดกันสำหรับผลพระเนาะพี่ก็มีถาวรละไม่ได้ขิงนะ <laughs> โอเคทีนี้เรามาดูทางด้านของผลมังกรนะครับผลมังกรก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ in progress เหมือนเดิมไม่สามารถกด gift ได้ไม่สามารถกดซื้อได้แต่ว่าถ้าใครมีทางด้านของผลมังกรอยู่นะครับก็สามารถกินแล้วก็เป็นแบบนี้ได้เลยเห็นไหมถ้ากินแล้วมันก็ใช้เล่นใช้ skill อะไรได้หมดปกตินะครับสำหรับผลมังกรหรือว่าใครที่มีผลถาวรอยู่แล้วก็ดีไปเลยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ มีอะไรอีกไม่น่ามีอะไรอีกแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ผลมังกรนะไม่ว่าจะเป็นในตัวในกล่องนะครับพี่มีเว็บมาแนะนำมาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับเขามีปกใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับไก่ตัน0 บาทลงทุกๆวันศุกร์นะครับผมแล้วก็ไก่ตัน1 บาทโอ้โหโคตรถูกใจสายฟรีเลยแทบเป็นสายฟรีอ่ะ1 บาทนะครับก็คือลงทุกวันวันนี้ก็ลงแต่ว่าเขาไม่ระบุเวลาก็คือสุ่มเวลาลงนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีไก่ตัน9 บาทได้รหัส 100% อันนี้โหสุดฮิตกันเลยจาก 8,000 ID ตอนนี้เหลืออยู่ 4,900 นะขายโคตรดีนะครับผมแล้วก็จะมีไก่ตัน14 บาทเป็นไก่ตัน6 หมัดถูกที่สุดในประเทศไทยละแล้วก็จะมี29 บาท39เผา V4 tier 10 tier 1มีหมดนะครับหรือว่าจะเป็นดาบสมอลดราคาเหลือ89 บาทเหลือ14 ID สุดท้ายนะใครอยากจัดรีบจัดเลยส่วนผลมังกรกดเข้าไปที่ไก่ตันราคาถูกตรงนี้แล้วก็ผลมังกรจะอยู่ด้านล่างเลยนะครับนี่ครับสำหรับผลมังกรนะครับไม่ว่าจะเป็นในกล่องในตัวมีหมดนะครับนี่ครับ นี่ใครอยากได้รีบมาจัดกันเลยตอนนี้เหลืออยู่400แล้วก็79 ID เท่านั้นเองลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับส่วน ร้านใน TikTok ก็คือเป็นร้านจริงของ Red Job เลยเขามีเปิดใน TikTok เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะกดได้ราคา 0.01 บาทกันนะครับก็อย่าลืมไปจัดกันใน TikTok กันด้วยนะทีนี้มาเรามาดูทางด้านของTwitter นะครับผมลิปอินดาในกว่านะที่โพสต์ล่าสุดเมื่อ 13 ชั่วโมงที่แล้วเป็นภาพนี้ครับก็จะมีอิโมจิ มังกรนะครับบวกหัวใจ นะครับแต่ภาพเดี๋ยวพี่จะขยายให้ดูนะครับนี่ครับก็จะเป็นภาพนี้ ทีนี้เรามาดูภาพกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับภาพเนี่ยมันเป็นเหมือนเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์สีส้มๆเหลืองๆเป็นเอฟเฟกต์ไฟแล้วก็มีวงแหวนเหมือนดาบสมอเรือแต่เป็นสีส้ม นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยเรามาดูด้านในกันด้านในมีหางด้วยเหมือนเขา พี่จะบอกว่าไงวะ มันเป็นหางมังกรหรือเป็นหางทีเล็กพี่ไม่แน่ใจนะตอนเนี้ย เขาอาจจะเดี๋ยวดูไม่ออกเลยใครคิดแต่พี่ว่าน่าจะเป็นหางมังกรแล้วก็ใช้ skill แต่ว่าตรง mastery ตรงนี้เห็นไหม mastery ด้านขวามือเนี่ยเอากดผิดเดี๋ยวกลับไปรูปนี้ก่อนด้านขวามือตรงนี้เห็นไหม mastery ตรงนี้นะครับมัน ความสูงมันเท่ากับเงินเบลีนะครับหรือว่าอยู่แถวคำว่า level max ตรงนี้นะครับก็คือถ้าเป็น skill ผลเนี่ยมันจะสูงกว่านี้นะถ้าเราสังเกตนะครับลองไปสังเกตดูได้นะครับอันนี้ตามความคิดเห็นส่วนตัวพี่เนาะก็คือถ้า mastery สูงเป็นของผลปีศาจมันจะสูงกว่านี้มันจะขึ้นมาด้านบนแบบนี้แต่ว่าถ้าอยู่ต่ำแบบนี้น่าจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นของ หมัดอาจจะเป็นของดาบอะไรประมาณนี้นะพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่า mastery มันอยู่ต่ำแบบนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็น skill ใหม่ ดาบใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นหมัดใหม่หรือว่าจะเป็น อะไรอีเวนต์ของ หัวใจมังกรอะไรประมาณนี้นะครับพี่ก็ยังมองไม่ออกเหมือนกันนะแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่หลุดออกมาเป็นประมาณนี้นี่ครับก็จะเป็น วงแหวนแบบนี้แล้วก็จะมีลูกไฟด้านบนหมุนๆแบบนี้นะครับลงแหวนเนี่ยคล้ายๆกับดาบสมอเรือนะครับดาบสมอเรือเลยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวพี่กลับไปดูทาง Twitter กันต่อนะครับ Twitter เนี่ยถ้าเลื่อนลงมานะครับก็จะมีที่โพสต์ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตรงนี้นี่ครับสำหรับเอฟเฟกต์ ผลมังกรนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ Dragon Heart นะครับที่เป็นหัวใจมังกรเนาะที่ยังไม่หลุดออกมานะครับแต่ว่าหลุดมาแค่นี้ นะครับแล้วก็มีอะไรอีกอะมีอันนี้ นะอันนี้ก็จะเป็นมังกรเหมือนกันนะครับแล้วก็อันแรกเลยอันแรกก็จะเป็นอันนี้นี่ครับ แต่ว่าแอดมินลิปอินดาเนี่ยเขาก็โพสต์ไว้เป็นรูปอิโมจิซันตาคลอสแต่ว่าก็ไม่มาสักทีนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับนี่ครับ ปี 2024 แล้วก็ยังไม่มานะครับมาแต่ รูปภาพนะครับเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับแต่พี่เดาเนี่ยน่าจะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาพร้อมกับผลมังกรนะต้องรอดูนะครับแต่ถ้าพี่เดาเนี่ยน่าจะมาช่วงสงกรานต์นะครับแล้วก็น้องๆคิดว่ามาช่วงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับ การมาของผลมังกรที่จะ rework ใหม่นั่นเองนะครับแต่ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเอฟเฟกต์จะคล้ายๆกับนี่ครับ จะคล้ายกับวงแหวนดาบสมอเรือแบบนี้เห็นไหมตอนมันหมุนนะครับเดี๋ยวพี่กดให้ดู skill X หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปกว้างๆพื้นที่กว้างๆนะครับเดี๋ยวพี่จะกด skill X ให้ดูนะ skill X ปุ๊บนี่ครับมันจะหมุนๆแบบนี้เห็นไหมแล้วก็จะมี ลูกไฟด้านบนนะครับลูกไฟด้านบนขึ้นเป็นสีส้มทั้งหมดเลยเป็นดวงไฟเป็นวงแหวนไฟนั่นเองนะครับก็ จะประมาณนี้ที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับพี่ก็รีบมาทำคลิปให้นะครับแล้วก็สำหรับโค้ดใหม่ใครที่ยังไม่ได้เอาไปใส่นะโค้ดเนี่ยก็จะเป็นโค้ด exp คูณ 2นะครับ20 นาทีนะครับแต่พี่ดูโค้ดก่อนนะครับ ลืมโค้ดแล้วก็จะเป็นโค้ด24นะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษ24 no admin นะครับ admin นั่นเองนะครับเป็นโค้ดนี้เลยอันนี้พี่ไม่แน่ใจพี่ใส่หรือยังพี่น่าจะใส่แล้วนะครับสำหรับโค้ดนี้เนาะก็เอาไปใส่ได้เลยสำหรับใครที่ยังเลเวลไม่ตันหรือว่าใครขี้เกียจฟาร์มเวลก็สามารถไปซื้อไก่ตันในร้านเลดช็อปได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขามีเปิดขายใน TikTok แล้วนะครับใน TikTok ก็คือข้อดีอีกอย่างก็คือเราสามารถเก็บคูปองนะครับสมาชิกใหม่ที่ไม่เคยสั่งซื้อของใน TikTok เราจะได้ไก่ตันเผ่า V4 เนี่ยในราคา 0.01 บาทนะครับทุกอันเลยนะไม่ว่าจะเป็นเผ่า V4 tier 10หรือว่า ไก่ตันดาบสมอเรือหรือว่า7หมัดตึงๆเนี่ยการันตี7หมัดนะครับก็คือจะได้ราคา 0.01 บาทนะครับเวลาเราจ่ายขนส่งเราสามารถจ่าย1บาทก็ได้หรือว่าบางทีขนส่งเขาก็จะไม่เอาตังค์กับเรานั่นเองเพราะว่าราคามัน เหมือนได้ฟรีเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับลิงก์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลิงก์เว็บไซต์ Red Shop หรือว่าจะเป็นร้านค้า TikTok Red Shop นะครับพี่จะแปะไว้ใต้คลิปนี้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็สำหรับหน้าเพจ Red Shop เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมแจกฟรีนะครับสำหรับผลคิสเนะถาวรด้วยนะครับผมใครที่อยากเข้าไปร่วมสนุกก็สามารถเข้าไปดูในหน้าเพจ Red Shop ได้เลยตอนนี้เขามี2เพจนะเพจหลักก็คือเพจ 140,000 ผู้ติดตามนะครับแล้วก็เพจรองเนี่ย 28,000 นะครับก็คือจะเขียนว่า V2 นั่นเองนะครับสามารถไปกดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับเพราะว่าเขามีของแจกทุกวันนั่นเองนะครับก็ไว้เจอกันที่หน้าแล้วกันนะครับถ้ามีอัปเดตอะไรเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะรีบมาทำคลิปให้แล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกลับคำว่าสวัสดีครับ